ฮัลโหลขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม คลิปในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Contra Return นะครับผม สำหรับหัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ผมก็คือการอัปเดตกิจกรรมรายสัปดาห์ผม มาดูกันดีกว่าว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่ทางเกม Contra Return เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างครับผม เขาบอกเลยว่ากิจกรรมในสัปดาห์นี้ผมมีอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษแต่เดี๋ยวผมค่อยๆพูดอธิบายให้ฟังทีละอย่างนะ ก่อนหน้าผมที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมผม ตอนนี้เนี่ยทางด้านของตัวร้านค้าผม เอาทางด้านของตัวสินค้าเข้ามาขายใหม่ผมนั่นก็คือแพ็กเกจฝึกสัตว์เลี้ยง บอกได้เลยว่าโอ้โห เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยผมเพราะว่าเราจะได้บัตรฝึกสัตว์เลี้ยง ยี่สิบ ใบ อี เอ็กซ์ พี สัตว์เลี้ยงม่วง ห้า อันต่อการซื้อ หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบ เพชรในการซื้อ หลายคนอาจจะถามว่าเอาพี่ครับทำไมมันดูแพงๆจังเลยผม ถ้าเกิดว่าลองเทียบกับทางด้านของตัวร้านค้าทั่วๆไปเนี่ย สังเกตได้ว่ามัน สาม อันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบ เพชร ถ้าเกิดว่าค่าเฉลี่ยนะ ตก หนึ่ง อันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ เพชร นี่คือค่าเฉลี่ยขั้นต่ำนะ หนึ่ง อัน ยี่สิบ เพชร ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ครับผมก็คือราคาเต็มมันก็คือประมาณ สี่ร้อย เพชร ซึ่งเราสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่ สองร้อยแปดสิบ เพชร ทำให้เราเนี่ยสามารถประหยัดเพชรไปได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เพชร โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากเลยผม โดยเฉพาะคนเล่นที่อยากจะบอกว่าไงเดีย เข้าสู่ช่วงหลังๆเนี่ยสัตว์เลี้ยงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าเมื่อเราทำปืนแล้วเนี่ยมันจะมีค่าเพดานในการทำก็คือเลเวลตัวละครใช่ไหม แต่ทางด้านของสัตว์เลี้ยงเนี่ยกว่าเราจะทำค่าเพดานของมันเนี่ยให้เต็มได้เนี่ยมันจำเป็นจะต้องใช้ทางด้านของบัตรฝึกอันนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นผมผมก็แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรจะซื้อเอาไว้สุ่มสัตว์เลี้ยงนิดนึงนะกับผมเนี่ยกดกดไปเลย ในการสุ่มของสัตว์เลี้ยงผมก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยว่าเราเนี่ยจะได้ option ดีแค่ไหนแล้วก็ได้ความสามารถเนี่ยดีแค่ไหน ค่าความสามารถแนะนำผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ได้ในระดับ A เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยทำการล็อกนะเพราะว่าระดับ S เนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกยากมากเลยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายแบบไม่เติมเยอะเนี่ยแค่ระดับ A เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะ แต่ใครที่เป็นสายเปย์ผมผมก็แนะนำเลยว่ากดระดับ S ให้หมดเลยผมเพราะจะทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยค่าพลังเนี่ยสามารถพุ่งทะยานเกินแสนสองได้ย้ำอีกทีนึงนะแต่จำเป็นจะต้องทำของให้แน่นๆแล้วก็ค่า status สูงๆสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมากดสุ่มกันสักเล็กน้อยดีกว่าผมสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงก็กด อย่าแปะ วิธีดูว่าผม ให้เราดูที่ค่าข้างบนนะผมว่าตรงค่าพลังของสัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันรู้สึกว่ามันเพิ่มเยอะๆเนี่ยแล้วค่า status เนี่ยมันเป็น A หรือว่า B เยอะเนี่ยก็แนะนำว่าให้เลือกอันนั้น ในกรณีนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าอืมถ้าเกิดว่าเทียบกับสัตว์เลี้ยงตัวเก่าของผมใช่ไหมที่มีค่าพลังเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน ตัวนี้เนี่ยกดภายในนึงเนี่ยเด้งมา หกหมื่นเจ็ดพัน ผมรู้สึกว่ามันก็โอเคในระดับหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเพชรเยอะๆเนี่ยหรือว่ามีทางด้านของตัวสัตว์เลี้ยงเยอะๆผมก็แนะนำว่าให้กดต่อจนกว่าจะ A ทุกช่องเป็นขั้นต่ำนะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีน้อยเนี่ยก็เอาเท่าที่ได้ก่อนเลยกันผมก็เป็นหนึ่งทางเลือกผมสำหรับการที่อยากจะเพิ่มค่าพลังแบบก้าวกระโดดนั่นเองสำหรับใบสัตว์เลี้ยงอันนี้ และในส่วนของกิจกรรมรายสัปดาห์นี้ผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ ผมก็จะมีทางด้านของค่ายฝึกฮีโร่และก็ท้าทายในโหมดของ arena สำหรับทางกิจกรรมนี้ผมก็อยู่ในหน้าของศูนย์กิจกรรม โดยในโหมดของ arena นั้นผมเราจำเป็นจะต้องท้าทายในโหมด arena ทั้งหมด สิบห้า ครั้งด้วยกันเพื่อที่จะปลดล็อกของรางวัลสูงสุด โดยวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถลงได้ทั้งหมด ห้า รอบนั่นเองผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลงรอบเพิ่มเนี่ยอาจจะจำเป็นต้องใช้ทางด้านของตัวเพชรในการรี ของรางวัลนะผมที่น่าสนใจก็คือทางด้านของแต้ม พี เค ใบฝึกสัตว์เลี้ยงแล้วก็ทางด้านของ ไมโครโมดูลแล้วก็ของรางวัลอื่นๆที่เป็นของจิปาถะเพิ่มเติมครับผม ส่วนต่อมาผมก็คือทางด้านของแคมป์ฝึกฝนฮีโร่เนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับเพชรฟรีวันละ สิบห้า เพชรด้วยกัน เงื่อนไขในการลงพวกนี้ผมก็จะเป็นการใช้งานฮีโร่ในโหมดต่างๆ อย่างเช่น ใช้ในโหมดของคลาสสิก ใช้ในโหมดของการปราบบอส ใช้ในโหมดของไร้ที่สิ้นสุด แล้วก็ใช้ในโหมดอื่นๆนั่นเองนะ โดยคำแนะนำของผมเนี่ยผมก็คงแนะนำว่าก่อนที่เราจะลงเคลียร์ quest รายวันแต่ละอย่างเนี่ยให้เราเนี่ยเข้ามาตรงหน้าฝึกฝนฮีโร่ก่อน เพื่อจะได้ดูว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันใช้ลงในโหมดไหนบ้างเผื่อเราอาจจะเผลอข้ามการลงโหมดนั้นไปแบบงงๆนั่นเองนะ เพราะอย่างเช่น ในโหมดของไร้ที่สิ้นสุดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราลงผ่านวันละสองครั้งครบแล้วใช่ไหมเราจะไม่สามารถที่จะลงซ้ำได้ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนเล่นที่จำเป็นจะต้องดูก่อนนิดนึงครับผมว่าก่อนเราจะลงโหมดนั้นเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยได้เพชรฟรีเพิ่มเติมอีกวันละนิดวันละหน่อยผมถึงแม้ว่าอาจจะดูน้อยแต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆผมบอกได้เลยว่ามันก็เป็นจำนวนเพชรที่ค่อนข้างเยอะนะ และกิจกรรมในวันที่หนึ่งธันวาผมก็คือทางด้านของฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดที่อืมใครที่เป็นชอบสายบึ้มๆเนี่ยน่าจะชื่นชอบกันทุกคนเลยผมแน่นอนว่าผมก็แอบไปดูทางด้านของเซิร์ฟจีแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างเป็นตัวละครที่เน้นไปที่ทางด้านของ พี วี พี เป็นหลัก บอกได้เลยว่า skin ของตัวละครตัวนี้เนี่ยสวยมากโอ้คือบอกได้เลยว่า skin แต่ละ skin นี้เด็ดๆโดนๆแน่นๆเป๊ะๆมากๆเลยผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะ แล้วก็ยังมีทางด้านของกิจกรรมผมจัดอันดับซีซั่นใหม่และ login รับชิ้นส่วนอุปกรณ์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่ผมหรือว่าคนที่ลงในโหมดของ arena เนี่ยแล้วก็วันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการรีใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดกิจกรรมในการลงเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนั่นเอง ซับฮีโร่ตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังจะมาผมเป็นฮีโร่คลาส A สีม่วง น่าจะชื่อว่า Danusha ผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงเนี่ยเขาจะออกแบบเป็นสำเนียงอะไรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อตอนนี้มันยังไม่เป็น Official อาจจะสะกดผิดบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับฮีโร่ตัวนี้ผมเนื่องจากว่า อืมบอกขั้นต้นนะผมว่า อื มเด็ดจริงทั้งข้างหน้าและข้างหลังก็เป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ชื่นชอบนะ ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาย พี วี พี เน้นวิธีของการ Burst Damage Damage พลังป้องกัน ความเร็วค่อนข้างต่ำ พลังเสริมต่ำ แล้วก็เลือดเนี่ยค่อนข้างต่ำ จัดว่าเป็นฮีโร่ที่เป็นคอยเป็นแนวหลังให้เพื่อนในการลง พี วี พี แบบ สามต่อสาม แต่ถามว่า หนึ่งหนึ่ง เนี่ยดีไหม ผมก็รู้สึกว่าน่าจะดีอยู่นะสำหรับตัวละครตัวนี้ที่จะลงแบบ หนึ่งหนึ่ง เพราะเนื่องจากว่า skill ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น skill แบบ burst damage แบบยิงธนูแบบถี่มากอะคือเป็น damage ที่แรงจัด ถ้าเกิดว่าเทียบตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่ใกล้เคียงกับตัวละครตัวไหน ก็คง ใกล้เคียงกับทางด้านของตัวละครอลิส ที่เป็นตัวละครระดับ S สีทอง โดยความสามารถเนี่ยผมรู้สึกว่าในเรื่องของพลังป้องกัน damage burst หรือว่าอื่นๆเนี่ยรวมถึงทางด้านของรูปแบบ skill เนี่ยใกล้เคียงกับทางด้านของตัวละครอลิสมาก แต่ถามว่าสู้อลิสได้ไหมก็คงสู้อลิสไม่ได้ผมเพราะว่าอลิสเนี่ยมันเป็นตัวละครที่จำเป็นจะต้องเติม วี ไอ พี ขั้นสูง แต่ตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าถามว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณกี่เพชร ผมก็คงขอตอบว่าน่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เพชร คงน่าจะราคาไม่เกินนี้ผมสำหรับตัวละครที่หน่วยเกรดของคลาส A และกิจกรรมในวันที่ สาม ธันวาคมครับผม ท้าทายผู้เชี่ยวชาญอาวุธ ถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็น่าจะเป็นการลงในโหมดผู้เชี่ยวชาญอาวุธเนี่ย แล้วเราจบในระดับสูงๆเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมขึ้นเข้ามาเหมือนกับวันที่ หนึ่ง ธันวาคม คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันผมสำหรับการอัปเดต patch Contra Return ในสัปดาห์นี้ผม ก็อย่างที่ผมบอกเสมอว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของการลงในโหมดของ พี วี พี แบบ Ranking เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ทุกๆคนเนี่ยก็น่าจะได้เพชรพอสำหรับการเปย์ตัวละครตัวใหม่นั่นเอง <laughs> สำหรับคนที่ อยู่ในระดับประมาณสัก เฉลี่ยขึ้นมานิดนึงผม ประมาณสักเนี่ยแพลตินัมสามผมหรือว่าประมาณโกหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเพชรพวกนี้เนี่ยซื้อตัวละครตัวใหม่ได้แล้วผมเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะปั๊มสูงๆผมก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนเนี่ยในการปั๊มอันดับในการลง arena นั่นเอง เหมือนเดิมครับผมใครที่ชอบคลิปดีๆมีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งใน Channel YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับผม เจอกันนะผมคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs> ข้อมูลเสริมเล็กน้อยผมก่อนที่จะไปผมก็ต้องขอบอกเลยว่ามีหลายคนเนี่ยค่อนข้างที่จะพูดกับผมเยอะเกี่ยวกับเรื่องของในโหมดหนึ่งชีวิต ว่าพี่ครับโหช่วงหลังๆเนี่ยในระดับของยากแล้วก็ Nightmare เนี่ยมันผ่านยากเหลือเกินผม สำหรับคำแนะนำของผมผม ให้เราเนี่ยค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆวันละห้ารอบเลยนะผมจนกว่ามันจะผ่านเอาจริงๆนะคือการลงในโหมดหนึ่งชีวิตเนี่ยมันจะมีบางจุดที่เราจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเพราะบางจุดเนี่ยเฮ้ยทำไมมันยากจังเลยอ่ะแล้วมันไม่ผ่านสักทีอ่ะเราอาจจะต้องใช้เวลาในการอยู่กับจุดๆนั้นเนี่ยจนกระทั่งเราเนี่ยรู้ทริคในการผ่านจุดๆนั้นได้ โดยผมเนี่ยก็ได้ทำคลิปแนะนำวิธีการผ่านแบบทุกช่องทางหรือว่าทุกวิธีการลงเรียบร้อยนะใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูได้นะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์รวมๆไว้ที่ข้างใต้ description แล้วก็ขวามุมบนของจอให้เหมือนเดิมนะ แต่ทำไมถึงตายเนี่ย <laughs> เดินไม่ออกลืมกดเดิน โอเค แล้วสำหรับคนที่อยากรู้ของรางวัลนะผม ถ้าเกิดว่าเราสามารถผ่านในโหมด Nightmare ขั้นสูงสุดได้เนี่ย ของรางวัลเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เฉลี่ยเฉลี่ย ประมาณ สามสิบแปด ชามคริสตัล แล้วก็ สามสิบหก ใบ อี เอ็กซ์ พี อาวุธฟ้า แล้วก็เงินอีก สองหมื่นสามพัน ประมาณนะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะปั๊มใบ อี เอ็กซ์ พี ฟ้า เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถได้ฟรีๆเกือบๆ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใบต่อวันเลยนะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีผมสำหรับคนที่อยากจะปั๊มเลเวลอาวุธปืนให้ขึ้นเร็วๆ